เสียงอ่าน บทความ ทางศีลธรรมและวัฒนธรรม เรื่องข้อคิดจากต้นกล้วย ตามลักษณะทางพฤกษศาสตร์ กล้วยเป็นไม้ดอกล้มลุกขนาดใหญ่ ทุกส่วนสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากมาย เกี่ยวพันกับชีวิตและวัฒนธรรมของสังคมไทยมาอย่างยาวนาน อีกทั้งประโยชน์ของกล้วยก็มีมากมาย เช่น ผลสุกใช้บดเป็นอาหารสำหรับเด็กแรกเกิด ใช้ทำขนมกล้วยบวชชี กล้วยแขก กล้วยปิ้ง กล้วยตาก กล้วยเชื่อม กล้วยทอด หัวปลีนำมาทอดมันหัวปลี ต้มข่าไก่ใส่หัวปลี ก้านกล้วยนำมาทำเชือกกล้วยรัดของ รัดฟ้อนข้าว และเป็นของเล่นของเด็กในสมัยก่อน ใบกล้วย หรือที่เรียกกันติดปากว่าใบตอง ใช้ห่ออาหารคาวหวาน ทำงานฝีมือจำพวกบายศรี กระทงลำต้นใช้เป็นอาหารสัตว์ ส่วนของลำต้นที่เรียกว่าหยวกอ่อน ใช้ทำอาหารและงานฝีมือต่างๆ ใช้ทำกระทง และรากเป็นสมุนไพรใช้แก้อาการท้องเสียได้ ท่านผู้ฟังครับ ในแง่คิดทางธรรม กล้วยยังให้ข้อคิดที่เป็นปริศนาธรรม สามารถน้อมนำมาเป็นคติธรรมสอนใจได้หลายประการ คือ 1. เป็นคนต้องเข้มแข็งต่อสู้ต่อทุกความยากลำบาก เช่นเดียวกับกล้วย ที่สามารถเจริญเติบโตได้ทุกสภาพภูมิประเทศแม้ในที่แห้งแล้ง 2. เป็นคนต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เช่นกับหัวปีกล้วย กล้วยที่ให้ผลและให้ประโยชน์ล้วนแต่ต้องน้อมปลีลงพื้นเสมอ กล้วยประดับที่ปลีชี้ขึ้นฟ้าไม่เกิดประโยชน์นอกจากความสวยงาม 3. ไม่ลืมบุญคุณผู้มีพระคุณ เช่นกับหน่อต้นกล้วยที่แตกหน่อมาจากต้นแม่ จะออกหน่อสร้างต้นใหม่และออกปลีตรงข้ามต้นแม่เสมอ ไม่อกตัญญูด้วยการออกปลีไปทิ่มแทงต้นแม่ 4. มีความสามัคคี เช่นกับลำต้นของกล้วยตั้งตรงอยู่ได้ก็เพราะกาบใบซ้อนกันเป็นชั้นๆ อย่างแน่นหนา สามัคคีอย่างมีระเบียบ กล้วยจึงสามารถตั้งลำต้นชูก้านใบรับแสงได้เต็มที่ 5. มองทุกอย่างให้เป็นอนิจจัง ทุกสิ่งมีเกิดย่อมมีดับสลาย เช่นเดียวกับคนเรา เกิดมาก็กินกล้วยบด ใช้ใบกล้วยทำบายศรีสู่ขวัญ โตมาแต่งงานก็ใช้ต้นกล้วยแห่ขันหมาก จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งชีวิตก็ยังมีศิลปะการแทงหยวกกล้วยประดับเมรุ ท่านผู้ฟังครับ หากมนุษย์ทุกคนทำตนให้เป็นคนมีคุณค่าต่อสังคมและประเทศชาติ ดังวลีที่ว่า เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ ตายไปทั้งทีต้องเอาดีฝากไว้ เมื่อยามที่ต้องตายจากโลกนี้ไป ก็จะมีคนกล่าวขานแต่ในทางที่ดีงาม เช่นเดียวกับกล้วย ถึงแม้จะถูกตัดล้มลงเหลือแต่ตอ ทุกส่วนของกล้วยก็สามารถใช้เป็นประโยชน์ให้แก่มนุษย์เราได้เสมอ ขอขอบคุณ กองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ พันโทศรีทัศน์ ดาดง